ไปกัน ไปซื้อ หัวหมูไก่ เสร็จภารกิจไหว้ ถึงเวลาไหว้เจ้าที่เจ้าทาง แต่มืดเลย เดี๋ยวไปดูกันว่าจะได้ หัวหมูอันสวยงามไหม ไก่ตัวใหญ่ๆไหม ไปกัน คนถึงแล้วตลาดดูเช้ามืด ยังมืดอยู่เลย ตี 4ตรงไหน ไปดูหัวหมูก่อน นี่ คนจ่ายเสียนั้นเสียนั้น ไก่
รอแป๊บนึงข้างในยังไม่ได้
เรียบร้อย กลับบ้านได้ เดี๋ยวให้ออกมาใหม่ ไก่กี่ตัวนะ ไก่3หัวหมู1ไปเจอกันที่บ้าน ถึงบ้านแล้ว ไปแล้วนี่ดู เรามาอุ่นอีกทีหนึ่ง เราไปดูไก่กันต้มครัวนอกไก่ต้มครัวใน นี่2ตัวอีกตัวหนึ่งอยู่ ฝาก ให้ภาษาต้มที่บ้านปู เดี๋ยวเรามาดูกันตอนเสร็จแล้ว ที่แรก โน่น ไหว้เจ้าที่เจ้าทางไก่1ตัว แปลงหลังบ้าน คนเฝ้าหลังบ้าน <laughs> มีหลายแปลงเดี๋ยวต้องไปแปลงอีก 2-3 แปลง กำลังไปแปลงปู่ แปลงหนึ่งดู ขับรถไป บรรยากาศดีมากเลย โอ้ ถึงแล้วที่ที่สอง ตรงนี้เราจะลงใหม่ เห็นเขียวๆนู่นไหมนู่นน่ะ เนี่ยนะ นะ อันนั้นขึ้นแล้ว ตอเก่า อันนี้เราจะลงใหม่ ที่ที่สอง ไร่ที่สอง มาถึงแปลงที่สาม นี่แปลงตะลิ ได้กินทุกแปลง กำลังขึ้น ตรงเห็นดำๆไหมดำๆที่ ตรงนู้นน่ะ นั่นน่ะ นั่นน่ะ อันนั้นรู้ เดี๋ยวลงข้ามแล้ง พันมาแล้ว แปลงนี้อ้อยหยดน้ำ ปีหน้าเฮงๆรวยๆ นี่ไร่ที่สี่ ไร่ที่สี่ ไร่ที่สี่ เดี๋ยวบอกว่า กับท่าน หัวหมู ที่สวยจังเลย โทษนะคะไร่นี้ อะไรเอ่ย285เหรอ ไร่นี้285ไร่ใหญ่ ต้องกินของใหญ่ๆ ไร่อื่นแล้วขาวค่ะกับไก่อันนี้หัวหมูกับ285เลยนะ หัวหมู นี่ ดู อันนี้รู้ อันนี้ ต่อ อันนี้30ไร่ นี่30ไร่ ปิดคลิปในไร่เลย ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะ บาย เสร็จ4แปลง110ไร่ มี4แปลง บาย